งานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส สามถึงสี่ นายพงษ์วิทย์วงศ์วานตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเสนียน สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ทำหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายและการจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ตำบลเสนียน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเสนียนตั้งอยู่บ้านเสนียนหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังนี้ งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับตำบลเสนียนมีจำนวนผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าสิบเอ็ด คนแบ่งเป็นระดับประถม หนึ่ง คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบสี่ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบหก คน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักศึกษาจำนวน เจ็ด คนเข้าสอบ เจ็ด คนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักศึกษาสกรระดับตำบลเสนียนเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการเสริมสร้างสุขภาวะสุขอนามัยสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองน่าน ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอเมืองน่าน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้คิดเป็นด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอเมืองน่าน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาจากยาเสพติดภายใต้การดำเนินงาน To be Number One ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอเมืองน่าน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านวิชาการ ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอเมืองน่าน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการรู้ทันสื่อออนไลน์ภัยใกล้ตัว ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอเมืองน่าน งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกรระดับตำบลเสนียนดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ทั้งด้านการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคม และชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีผลการดำเนินงานสูงกว่าค่าเป้าหมายทุกกิจกรรมและผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการทำขนมจีบและซาลาเปาจำนวน สิบ ชั่วโมงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่จัดณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน หลักสูตรวิชาการทำยาดมและยาหม่อง สมุนไพรจำนวน สิบ ชั่วโมงในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน หลักสูตรวิชาการทำขนมปั้นคลิปจำนวน ห้า ชั่วโมงในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่จัดณหอประชุมบ้านเสนียนหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต รูปแบบการอบรมประชาชน โครงการส่งเสริมพัฒนาสุขภาพกายสุขภาพจิต ผู้สูงอายุในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันทั้ง สิบเอ็ด ตำบลของสกรระดับอำเภอเมืองน่านสถานที่จัดณศาลาอเนกประสงค์วัดดอนแก้ว ตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน รูปแบบการอบรมประชาชน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในวิถีชีวิตสำหรับผู้สูงอายุในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันทั้ง สิบเอ็ด ตำบลของสกรระดับอำเภอเมืองน่านสถานที่จัดณศาลาอเนกประสงค์วัดดอนแก้วตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน กิจกรรมการศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบการอบรมประชาชนโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันทั้ง สิบเอ็ด ตำบลของสกรระดับอำเภอเมืองน่านสถานที่จัดห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองน่านตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรระดับตำบลเสนียนดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ในหลากหลายรูปแบบเช่นบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในสกรระดับตำบลเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต งานกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย สกรระดับตำบลเสนียนจัดส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ตั้งแต่การร่วมคิดร่วมวางแผน ร่วมดำเนินกิจกรรมร่วมปฏิบัติร่วมนิเทศติดตามรายงานผลกิจกรรมและการประเมินผลกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย งานที่ได้รับมอบหมาย ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยระบบดิจิทัล Digital Testing ครั้งที่ หนึ่งถึงสาม ณ สนามสอบโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน และคณะกรรมการดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ด้วยระบบดิจิทัลครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามสอบโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน ร่วมเป็นวิทยากรโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการส่งเสริมการเรียนรู้คิดเป็นด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรอำเภอเมืองน่าน ตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน และเรือนจำจังหวัดน่าน ภารกิจงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายประสบผลสำเร็จได้ด้วยการได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร ได้รับความร่วมมือจากบุคลากร สกรระดับอำเภอเมืองน่าน นักศึกษา สกรระดับตำบลเสนียน และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จึงขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอขอบพระคุณครับ